เอ็นหน้ากับพี่แต่ กับแม่นเคยเห็นฝันจะเทียกับบ่3กับ0
มา3กับ0
เออ
ฝันที่น้ำนี่
แม่น
30ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเนาะ ฝันลักษณะแบบใดก็ฝันนำเว้าฟังมือพา
แล้ว
FC เพิ่นอยากสิแปลเป็นอันนั้นอันนี้
ไปยังดอกไปย่อมือใส่ศาลเจ้าพ่อหลวงอุดม สิความน้ำ ใส่พวกกาความน้ำไม่ได้มอมผิดเด้อตัวอังสิ อันน้ำก็ไหลตามสุดสะพาน ได้เป็นนางทึงเฮียกับพองๆได้
นางในเฮียหาปลาเฮานี่
เออ เนี่ยหาป่ามันเอ๊ะว่า ร้อยความกับสิมอมอยู่หน้ามกเขาว่าขี้เฮียขี้เฮียเขาว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาป้าเบ้าสวัสดีครับ
ครับโอ้
ไปจะไหนมาจะไหนเนาะนี่เนาะ
โอ้ยมา หัวไปแต่ละ
อุ้ย โอ้คือยิ้มแย้มแจ่มใสแท้ว่าจังได
ว่ายังไง
ฝันแน่ละติงวดนี้
พอท่านได้ไก่มือเลยฝันว่าจะได้ลอยน้ำไหม
เอาฝันได้ลอยน้ำลอยไปไดเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำจูสะพานไงนี่
สะพานบ้านเฮานี่
สะพานบ้านเฮานี่แหละ
ดอนปูตานี่
เออ
สีคันลอยแบบนี้สิเป็นลักษณะแบบใด
ฝันเอ็นหน้ากับพี่แต่ กับแม่นเคยเห็นฝันจะเทียกับบ่3กับ0
มา3กับ0
เออ
ฝันที่น้ำนี่
แม่น
30ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเนาะ ฝันลักษณะแบบใดก็ฝันนำเว้าฟังมือพา
แล้ว
FC เพิ่นอยากสิแปลเป็นอันนั้นอันนี้
ไปยังดอกไปย่อมือใส่ศาลเจ้าพ่อหลวงอุดม สิความน้ำ ใส่พวกกาความน้ำไม่ได้มอมผิดเด้อตัวอังสิ อันน้ำก็ไหลตามสุดสะพาน ได้เป็นนางทึงเฮียกับพองๆได้
นางในเฮียหาปลาเฮานี่
เออ เนี่ยหาป่ามันเอ๊ะว่า ร้อยความกับสิมอมอยู่หน้ามกเขาว่าขี้เฮียขี้เฮียเขาว่า น้ำไหลจุสะพานเลย แต่ฝันที่น้ำกันฝันเจียวหญ้าพอเนี่ย บ่ศูนย์บ่ศูนย์กับ3จะมา
03 30
ลองมึง503
503ตัวที่ป้าเบ้ามักนี่
บ่ท่านหูดอกแต่บ่ท่านได้เสียงเมืองแกว่า อันนี้เมืองซื่อ ว่ามันเคยฝันเห็นศาลเจ้าฝันเจ้าพ่อนี่นะ
503 คันฝันลักษณะแบบนี้นี่ป้า
มันเคยเห็นเป็น3
สูมากสิเป็น3เลย
3 3กับ0มันจะเป็นน้ำมันก็1ผู้ละคนเขาว่าน้ำ1โอ้น้ำ0ผู้ละคนว่าน้ำ3
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่กับป้าเบ้าฝันเนาะ
เออ บ่ท่านไกลมือไกลวัดดอก
คันก็สรุปอีกทีนึงก็คือว่าตัวเลขที่ป้าเบ้ามากที่สุดคือ503 305นี่จะได ตัวที่3ตัวที่ป้าเบ้าว่าเมื่อกี้นี่
ลองเมืองเสียงเมืองสีดอกว่า503นี่
503
งวดเที่ยวมามันก็ยังว่า57อหย่าง579นะ
ครับ
เออมันก็เลยบ่ซื้อเอาสองโตเนาะซื้อเอาแต่7557 79 97 9559ก็ยังบ่เอานั่น
ก็เป็นแนวทางเนาะป้าเบ้าเนาะ
เป็นแนวทางซื่อดอก
มาจะได้ก่อนมื้อนี้คือว่านี่ โอ้มื้อนี้สิมาเอาธูป
เอาตัวเอาไปเราลองเสียงเมืองแล้วก็ไปเป็นโชคมึง
นะครับธูปตัวนี้ธูปเป็นที่ปลุกเสกมาแล้วเด้อเดี๋ยวสิเอาธูปให้ป้าเบ้าไปเสี่ยงโชคว่าถ้าเกิดว่าวันที่ 16 พฤษภาคมนี่สิมีป้าสิเอาไปจุดอยู่ไสจุดขออยู่ไส
มันสิเข่าแล้วเออ เป็นเฮียน
ถึงเฮียน
เออเคยขออยู่ตรงเฮียน วันศิล
วันศีล นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขที่ป้าเบ้าให้มากก็คือเป็นตัว ที่ว่าเป็นแนวทางของเนาะ
แนวทางที่ดอก
แต่ว่าธูปตัวนี้นะครับผมนะครับสิเป็นตัวใดจังใดแบบใดเดี๋ยวเสียธูปให้ป้าเบ้าอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับไอ้เด้อนี่ป้าเบ้านี่ ธูปตัวนี้ผ่านพิธีปลุกเสกของครูบาอาจารย์มาหลายแล้วนี่
ก็จบก็หลับ
ป้า ขอโศกขอลาภป้าเสียมือใด มือจุด
แต่ว่าวันศิล
วันศีลศีลต่อไปนี่
เข้าไป
นะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับผมถ้าเกิดว่าป้าเบาแล้วจุดได้แล้วเราสิมาบอกเนาะ ครับสิมาบอกแล้วก็ ถ้ารูปไปน้ำในเด้อป้า
ถ่ายรูปนี่ไว้นะ
ครับถ้ารูปมาว่าเป็นตัวใดแบบใดอธิษฐานจิตขอตัวเพราะว่าธูปตัวนี้เนี่ยผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วหลายครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นเฮ็ดในด้านโชคลาภนี่ละ นะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับมาลุ้นกันก่อนนะครับสำหรับตัวเลขที่ป้าเบ้าให้เป็นแนวทางในงวดนี้ ตัวใดก็ครับตัวที่บอกมาที่แรก
503
503ครับฝันว่าได้ไป
แล้วลอยน้ำ
ลอยน้ำอยู่หัวสะพาน
ศาลเจ้าพ่อ
ศาลหลวงอุดมเฮานี่เนาะปูนมาบ่ครับปูนอุดม
ปู่บุญมา
ปูนมานะครับผมนะครับนะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อมื้อนี้ก็ป้าเบ้านะครับผมเพิ่นก็สิ เอาธูปนะครับไปลองเสียงทายมึงว่าธูปเล่มนี้สิได้เป็นตัวใดสิมาตรงกันกับที่ป้าเบ้าบอกไว้บ่
ได้พักก่อนบ่
ครับคือว่าป้าเบ้าว่า503ติ สิมาตรงกันมีเลข3เลข5บ่ในธูปเล่มนี้นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นแนวทางเด้อครับผมนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับความฝันของป้าเบ้าเพิ่นก็บอกมาแล้วนะครับอย่างน้อยก็เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ
เออให้โชคให้ลาภ 57 579ของนั่นทีเอากตัดเอาก็กระถือแล้ว
ของงวด579นะ
579ก็บอกเขากันว่าเลข3ตัว579เด้อก็ว่าสิ
ถ้าเกิดว่ามีพี่น้อง FC เพิ่นอยากสิโทรมาถามป้าเบ้านี่ป้าเบ้ามีเบอร์โทรให้เพิ่นบ่ หรือจังใดแบบนี้
ก็มีอยู่
เว้ามึงคามีพี่น้องเพิ่นแบบว่าเพิ่น มีแนวทางมีฝันคือกันแบบนี้อยากสิมาปรึกษาป้าเบ้าว่าฝันแบบนี้เป็นจังไดสินะเบอร์ใดครับป้า
804
804
431
431
829
81 29อ่ะทวนอีกทีหนึงนะครับป้าทวนอีกทีหนึงเนี่ย
084
084
431
431
8129
8129นะครับผมนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเด้อถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับผมถ้าเกิดว่ามีความฝันมีอิหยังใส่ป้าเบ้ามาแปะซอยหรือลักษณะแบบใดนะครับเป็นแนวทางหรือว่าอยากสีมา เอียงกับป้าเบ้าที่ว่าคุยกันนะครับผมก็สามารถโทรมาได้ป้าเบ้านี่สิรับสายได้อยู่บ่ครับผม
รับได้อยู
ยินดีต้อนรั่บทุกสายที่โทรเข้ามาเนาะ
จ้า จ้า
ครับอย่างน้อยก็ได้หูจักกันไว้นะครับผมสำหรับป้าเบ้านี่ก็ คือว่าตอนนี้ก็คือว่า ผ้าไหมก็บ่ทันได้ขายเนาะป้าเบ้าเนาะเพราะว่า
ขายดอก
ผ้าไหมนี่ ครับนะครับผมนะครับต้องขอบคุณป้าเบ้าหลายๆนะครับที่ได้แนวทางมาแต่เราต้องรออีกทีหนึงด้วยครับว่าประมาณวันพระเนาะ
แต่วันพระ
พระสิฮอด
พระสิฮอดนั่นละ
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรับชมคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันพระสีหอดว่าป้าเบ้าเอาธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับไปบูชาไปหยังแล้วนะครับวันพระป้าเบ้าสิจุดนะครับว่าสิมาตรงกันกับป้าเบ้าเว้าบ่ใน ที่ว่าฝันว่าอยู่ที่หมองนั่นหมองนี้นะครับผมนะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณป้าเบ้าหลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทางนะครับผมนะครับ
จ้าสวัสดีโชคดีโชคหมานโชคหมานน้ำกันจ้า
สาธุชมนะครับผมนะครับวันพระต่อไปเด้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามแอดมินจะไปตามอีกทีหนึงนะครับสำหรับตัวเลขของป้าเบ้าที่เพิ่นได้ไปนะครับผมได้ธูปเสี่ยงทายไปนะครับ นะครับเดี๋ยวป้าเบ้าก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะครับผมนะครับขอบคุณป้าเบ้าหลายๆเด้อฮอดมือแล้วสิเดี๋ยวสิไปหาอีกทีนึง
จ้า จ้าจ้า
ครับผมนะครับนะครับผมท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะครับฝาก1ไลค์1แชร์นะครับผมคนกดติดตามนะครับผมนะครับเด้อนะครับอย่างน้อยก็เป็นแนวทางนะครับ ป้าเบ้าไปแล้วครับผมแต่ก็ฮอดมือวันพระ แล้วแอดมินก็สิไปชิปให้มึงอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าใดที่อยากรู้ว่าตัวเลขเป็นธูปเล่มนั่นนะครับผมนะครับธูปเล่มนั่นที่ให้ไปสิเป็นตัวใดสิมาตรงกันกับเลข530 503ที่ป้าเบ้าและให้บอกนะครับผมท่านผู้ชมก็ มาลุ้นนำกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮาทุกช่องทางนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเฮารักษาสุขภาพนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ